ท่านผู้ชมครับ ด่วนเลยเลขด่วนเลยทราบข่าวว่า หมู่บ้านเลขที่ 314 นะครับ บ้านนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ ว่าเมื่อคืนนี้เนี่ย ฝันว่ามี ผู้ชาย นะครับ เอาผู้ชายแต่งตัวปกตินะครับ เอา ทอง 2 บาท นะครับ เอามาแขวนคอให้นะครับ นะก็เลย แจ้งมาด่วนเลยนะครับ ก็เลยแจ้งมาด่วนนะครับ จะไปจุดธูปนะครับ กับ พ่อพระพุทธรูปนะครับขอโชคขอลาภนะครับ อ่ะ บ้านเลขที่นะครับ ไปดูวันนี้จะได้ตัวไหนนะครับ รีบหาซื้อเลยนะโอ้บ่าย 2แล้วนะครับ ไม่รู้ว่ายังรับอยู่หรือเปล่านะ หรือว่ายังมีอยู่ในแผงลอตเตอรี่หรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูกันครับ ไปชมไปดูพร้อมๆกันเลย
มา
น่าติดแล้ว
พอยัง
เอา
อธิษฐานแล้วปักตรงไหน ตั้งตรงไหน
นั่นก็ได้
ตั้งนี่ได้ไหม
ระวังโดนมือ อธิษฐานขอโชคขอลาภเมื่อคืนฝันดี ฝันว่าไงครับ
ฝันว่ามีผู้ชายมาสวมสร้อยคอเส้นเก่า ที่2 บาทของตัวเองเคยใส่ให้ ฉัน
รู้จักไหม
ทำสง ไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้าแต่ในฝันน่ะเห็นเป็นผู้ชายเลยสวมคอให้ ใส่เป็นทองเส้นเก่าของตัวเอง
เขาแต่งชุดธรรมดาอย่างนี้บอกหรือ เป็น
เป็นคนมาเลยเห็นใส่เสื้อ
ชุดปกติ
ชุดปกติเสื้อแขนยาว แต่ไม่รู้เป็นสีอะไรเป็นคนใส่เสื้อแขนยาวจะออกสีเนื้อก็ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ
เลข6มาแล้ว
ฮะ
<laughs> เลข6เอา 36หรือเปล่า
ดูตรงไหนก็เห็นนะ
นี่ให้เลข6แม่อายุเท่าไหร่เนี่ยปีนี้
67
66ย่าง67หรือ67ย่าง 68
67 67ยัง67ก็จะเข้า
2496บอก
ใช่
2496
2496
เดือนกันยานี้68
67ย่าง68
ย่าง68
ลุ้นตัวที่2จะเป็นเลข3หรือเลข7หรือเลข8หรือเลข9 2496ใช่ไหมเกิด
เกิดพ.ศ. 2496
ว้ามีแต่6หมดเลย
ตัวเองเกิดวันที่10แต่พ.ศ. 2496
อ้าวมีหัวแล้วนะตัวที่2มีหัวมาแล้ว
แต่9แม่ไม่ได้นะ69แม่ไม่ได้ซื้อ
มี9มี8 0
เก้ามั้ง แปดมั้ง ซื้อยังทัน
ใครปิด3 โมง
ปิดบ่ายสอง บ่ายสองครึ่ง เก้า แปด
9นะ
6 9 ไม่ได้ซื้อพศตัวเองเลยนะ
ลุ้น
ที่ฝันอะ
เออ8หรือ9วะเนี่ย เหมือน8
8 8ไหม
พวกคุณ
พิมพ์ค่อย 8 8ไหม 8 8จริงๆด้วย เกิดเนาะ ใช่8ไหม
8 8 6
พศเกิดพศเกิดแม่2496ใช่ไหม
2496
ปีนี้68
ใคร
แม่ไง
ถ้าเกิดไอ้
โอ้อายุ68พอดีใช่ไหม
เพราะว่าแกเกิด
กันยาเราเลยกันยามาแล้วไง
ยัง
ถึงยัง
ปีนี้สิ
ก็ยัง ปีนี้
67ย่าง68
68
ก็68ถ้านับปีก็68
68
มือปะ
มี2ตัวหรือ3ตัวเนี่ย
โอ้ย68แม่ซื้อ67ไง
โอ้อายุพอดีเลยเนี่ย
ซื้อลอตเตอรี่ 67ได้
ซื้ออายุ 68
ใบหนึ่ง
ดูสีน้ำตาล
เอ้ารีบหาด่วน <laughs> ลอตเตอรี่ยังเต็มแผงเลย แต่67เยอะมากเลยเหลือเต็มแผง
ซื้อว่าอายุเองยังไม่เต็ม68เนาะปีนี้
ปีนี้68
ก็เลย
ในแผงมีอยู่63กับ67ที่ว่าเต็มแผงอยู่68ก็หมดแล้ว
มี2ตัวเนาะ
3 เหมือนจะมี 3นะ
ถามอีกตัวหนึ่ง
เหมือนจะมี3เมื่อยนะ
เลยเนาะถือนานนะ โอ้ยถ้า6 6 7แม่ก็ซื้อ25 บาทเนาะกันเองใช่ไหม76 67
มันจะมีห้าหกเลยค่ะ
มี3ตัวจริงเลย
เปิดประตูได้ให้ธูปมันออก
มันจะเข้าขนมเขาแกแพ้กลิ่นธูป
อ๋อ
โอ้ธูปเข้าขนม
นี่เลขอะไรวะ8เหรอ688เหรอ
อืม ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ เหมือนเลขแปดเลย
688
อืม
มันไม่ชัดเอาเลข8 68นั่นแหละ
หมดแล้วเนาะ
หมดแล้ว68นั่นแหละ คงไม่เบิ้ลหรอกนะ88เนี่ย